ก็คือเป็นคนที่ริมฝีปากข้างบนเนี่ยค่อนข้างใหญ่ก็หนาแล้วมันก็ไม่ค่อยเป็นทรงเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจนะคะ
รีวิวบีพราว
สวัสดีค่ะเทียนะคะอายุ 20 ปีค่ะปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะจากช่อง Tia thekweens นะคะก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับ makeup นะคะใครที่ชอบสาย makeup เกี่ยวกับ beauty นะคะก็จะต้องชอบช่องเทียแน่ๆเลยค่ะก็ปัญหาของเทียนะคะก็คือเป็นคนที่ริมฝีปากข้างบนเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็หนาแล้วมันก็ไม่ค่อยเป็นทรงเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจนะคะก็เลยตัดสินใจอยากทำปากกระจับที่เลือกมาทำที่ Beproud Clinic นะคะเพราะว่าก่อนจะทำเนี่ยเราต้องแบบศึกษาเยอะมากเราก็ดูรีวิวมาหลายที่นะคะจนมาเจอที่ Beproud Clinic คือจะบอกว่ารีวิวเขาอะทรงสวยเยอะมากแล้วก็ที่นี่นะคะเขามีเทคนิคพิเศษและการออกแบบให้ปากของเราเนี่ยดูสวยเป็นธรรมชาติและละมุนมากๆเลยค่ะเลยเลือกมาทำที่นี่แล้วก็มาปรึกษาที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าห้องผ่าตัดแล้วแล้วก็ตอนนี้ตื่นเต้นมากก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะกับเทียนะคะก็กลับมาแล้วกับปากกระจับปีกนางฟ้า ก็หลังจากที่ทำนะคะก็คือบอกเลยว่าชอบมากเพราะว่าตัวเองอยากได้ปากที่ดูเป็นทรงที่ไม่ชัดมากเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่บางเกินไปเพื่อนๆนะคือชอบมากเพื่อนบอกว่าสวยมากหลายๆคนชอบเทียก็ชอบแม่บอกอุ้ยนี่ทำมาแล้วหรอมันดูแบบเป็นทรงที่แบบดูสวยแล้วเป็นธรรมชาติเอาจริงๆคือช้ำน้อยมากแล้วก็ในการทำคลิปรู้สึกมั่นใจมากขึ้นถือว่าดีมากเลยใครที่อยากทำปากกระจับนะคะเทียแนะนำให้ลองมาปรึกษากับทาง Beproud Clinic ดูคือเขาให้คำปรึกษาที่ดีมากเราอยากได้ทรงแบบไหนเขาจะแนะนำออกแบบให้เราได้หมดเลยนะคะเราก็ต้องคิดให้ดีๆด้วยเพราะว่ามันเป็นการตัดชิ้นเนื้อปากของเราออกไปด้วยเนาะก็พยายามเลือกทรงที่เราอยากได้จริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะเทียนะคะ อันนี้ก็เป็นอัปเดต1วันนะคะ มีการบวมขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่เจ็บเลยนะคะ ตอนนี้
วันที่3นะคะตอนนี้มีการช้ำเล็กน้อยตรงนี้นะคะแต่ว่าการบวมนะคะลดลงแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นวันที่7นะคะตอนนี้ก็ เริ่มยุบแล้วค่ะแล้วก็ที่บวมช้ำนะคะเริ่มลดลงแล้วค่ะ